ประชาชนตักบาตรรอบองค์พระพุทธโสธรองค์ใหญ่ร่วมกับเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีในงาน ห้าสิบ ปีวีรพจน์เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีวัดเทพศิรินทราวาสโดยมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสพร้อมข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนและศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีจำนวน หนึ่งพัน คนมีประชาชนมีศิษยานุศิษย์เตรียมข้าวสารอาหารแห้งเพื่อตักบาตรให้กับพระสงฆ์ซึ่งพระราชวรเมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ได้นิมนต์พระสงฆ์ห้าสิบรูปตักบาตรรอบองค์พระพุทธโสธรองค์ใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสมเด็จพระธีรญาณมุนีเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่นอกจากเป็นเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสพระอารามหลวงแล้วยังดำรงตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคมเลขาธิการคณะกรรมการบริหารคณะธรรมยุทธเจ้าคณะภาคหนึ่ง สอง สามและสิบสอง สิบสามธรรมยุทธรองแม่กองธรรมสนามหลวงฝ่ายนักธรรมการจัดทำบำเพ็ญกุศลห้าสิบปีวิถีพรตหรือวันบวชครบห้าสิบปีของสมเด็จพระธีรญาณมุนีเพื่อน้อมรำลึกถึงพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังขานุภาพ ประภาพันธ์ขาวขำรายงาน ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดงานปทุมธานี สี่จุดศูนย์ Market Fair สองพันสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายธวัชชัยศรีทองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานีนายพัสพลชัยสุริยาทวิกูลประธานกรรมการบริหารหอการค้าจังหวัดปทุมธานีนายธีรวุฒิกลิ่นกุสุมนายกเทศมนตรีนครรังสิตนางสาวปริศนาโกลสุดพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีและหัวหน้าส่วนราชการด้านนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลซึ่งให้ความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศโดยเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดเพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้ามากขึ้นคาดหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ผลิตที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศจากนั้นนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้เดินเยี่ยมชมร้านค้าอย่างเป็นกันเอง ขวัญชัยวาจาพารวย รายงาน นายพิบูลหัตถกิจโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และนางอังคณาหัตถกิจโกศล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมคณะเดินทางมาเป็นประธานมอบบ้านตามโครงการ บ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ องค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ให้กับนายสำรวยพงษ์ประยูร อายุ แปดสิบสี่ ปีอาศัยอยู่กับนางสง่าดวงจันดีอายุ แปดสิบเก้า ปีพี่สาว ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่ที่ สิบ บ้านเนินพัฒนาตำบลสาลาลาย อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัย นายอำเภอชนแดนรายงาน และเดินทางไปมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบห้า พรรษา ให้กับนางปราณีกวางทุม อายุ สี่สิบแปด ปี อาศัยอยู่กับนางสาวชลดานาดิน อายุ สิบแปด ปีบุตรสาว ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่ หกบ้านโคกยาว ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ กำลังศึกษาเรียนอยู่โรงเรียนดงขุยวิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และพร้อมคณะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจน นางสาวโสภิตามีอิน ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ เก้า บ้านซับกระบาก ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ มอบสิ่งของเครื่องใช้ และวัสดุจัดซื้อสร้างห้องน้ำให้กับครอบครัวของนางสาวโสภิตามีอินมนสิชาคล้ายแก้ว รายงาน ที่หอประชุมอาคาร ห้า ชั้น วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงการปฏิบัติงาน การเก็บรวบรวมข้อมูลโครงการสำรวจผู้มีรายได้น้อยระดับพนักงาน ทั้งนี้มติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เห็นชอบตามที่กระทรวงการคลัง เสนอให้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยสสช.จะทำโครงการสำรวจเพื่อให้ทราบถึงสภาพความเป็นอยู่ของผู้มีรายได้น้อยรวมทั้งความต้องการสวัสดิการและการช่วยเหลือจากภาครัฐ ซึ่งจะช่วยให้การจัดสวัสดิการและการช่วยเหลือจากภาครัฐมีประสิทธิภาพ และตรงความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่มีความแตกต่างกัน และนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน เพื่อสำรวจสภาพความเป็นอยู่ และความต้องการสวัสดิการจากภาครัฐของผู้มีรายได้น้อย ซึ่งครอบคลุมผู้ลงทะเบียนในโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีผู้มาลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้นกว่า สิบสี่ ล้านคน ดำรงชื่นจินดา รายงาน ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ประชาชนอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาที่ได้รับผลกระทบกับรูปแบบการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าทางคู่มาบกระเบาชุมชนถนนจีระโดยมีนายปรีชาจันทร์รวงทองนายกเทศมนตรีเมืองสีคิ้วอำเภอสีคิ้วพร้อมพวกซึ่งเป็นตัวแทนองค์กรเอกชนและผู้ประกอบการร้านค้ารวมกว่าสิบคนเดินทางมายื่นหนังสือกับนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเรื่องขอให้แก้ไขการออกแบบก่อสร้างโครงการช่วงผ่านอำเภอสีคิ้วเป็นทางยกระดับนายปรีชานายกทมสีคิ้วในฐานะตัวแทนประชาชนเขตอำเภอสีคิ้วเปิดเผยว่าชาวสีคิ้วเห็นด้วยและยินดีกับโครงการรถไฟทางคู่ที่รัฐบาลนำสิ่งดีๆซึ่งเป็นการตอบโจทย์การเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขนส่งมวลชนลดระยะเวลาการเดินทางประหยัดพลังงานและเพิ่มทางเลือกในการสัญจรได้ดีที่สุดแต่การปิดจุดตัดทางข้ามรถไฟบริเวณถนนชุมค้ารวมทั้งสร้างรั้วกั้นความสูงสองเมตรตลอดแนวทำให้ตัวเมืองถูกแบ่งเป็นสองฝั่งในละแวกใกล้เคียงเป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการโรงพยาบาลสถาบันการเงินสถานีตำรวจสีคิ้วโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาขนาดใหญ่รวมทั้งเป็นย่านการค้าสำคัญประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนต้องประสบปัญหาคุณภาพชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จึงอยากขอให้ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนั้นเห็นใจด้านนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าเจตนารมณ์ของรัฐบาลต้องการสร้างความเจริญในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแต่รูปแบบโครงการเป็นทางรถไฟระดับพื้นดินมีรั้วกั้นสองฝั่งสูงสองเมตรจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนการเดินทางสัญจรของเมืองเปลี่ยนไปต้นทุนการดำเนินชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากละแวกทางรถไฟมีความเจริญของเมืองทั้งสองฝั่งแม้จะมีการแก้ปัญหาสร้างทางต่างระดับแต่ไม่ได้สร้างทุกจุดทางข้ามจึงไม่ตรงต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนและป้องกันไม่ให้เกิดการร้องเรียนในอนาคตขอให้รัฐบาลและรฟท.ลงทุนเพิ่มงบประมาณปรับเปลี่ยนรูปแบบการก่อสร้างให้เป็นทางยกระดับช่วงผ่านชุมชนเมืองอย่างไรก็ตามในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ตนเองพร้อมผู้แทนภาครัฐและเอกชนจะรวบรวมข้อมูลปัญหาข้อเรียกร้องของประชาชนเสนอต่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อขอให้แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนอำนาจอภัยภักดีรายงาน จังหวัดกาฬสินธุ์เตรียมปลูกป่า สองพัน ไร่ ฟื้นป่าดงระแนง ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงป่าดงระแนง เตรียมรับมือภาวะน้ำหลาก หลังจากที่มีฝนตกหนักจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ขณะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับทุกภาคส่วน ประชุมเตรียมความพร้อมปลูกป่า และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บริเวณป่าสงวนแห่งชาติดงระแหงกว่า สองพัน ไร่ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ ภายหลังจากที่มีฝนตกหนักทั่วทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ใน สิบแปด อำเภอ ทำให้ปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ห้วยหนองคลองบึง ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น บางแห่งเอ่อล้น นายสุวิทย์คำดี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้ร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ แปด ขอนแก่น สำนักการจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เจ็ด ขอนแก่น สำนักงานทรัพยากรและธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานท้องถิ่น สถานศึกษาประชาชน จัดโครงการปลูกป่าฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ดงระแหง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงระแนง ท้องที่ตำบลยางตลาด เขตรอยต่อตำบลบัวบาน และตำบลเขาพระนอน เนื้อที่ สองพัน ไร่ จำนวน สองแสน ต้น ณัฐพงษ์ประชากูล รายงาน ที่ห้องประชุมพระยาไกรภักดี วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ นายธวัชสุรบาล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามโครงการจัดนิทรรศการและกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ จัดขึ้นโดยมีนายประหยัดธิลา วัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ นางณัฐมนนุวงศรี รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ นำกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษจำนวน ห้าร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม ให้มีการรักษาสืบทอดอย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย การจัดนิทรรศการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การบรรยายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประวัติศาสตร์ชาติไทย แนวทางในการปฏิบัติ ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ มารยาทไทยในสังคม และการฝึกการทำดอกไม้จันทน์ ชัดชัยพรหมมาศ รายงาน ที่ลานออกกำลังกายแอโรบิก อุทยานสวรรค์ นายอลงกรณ์ไกลคุ้มดัน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะกรรมการได้จัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมกีฬาสำหรับมวลชนจังหวัดนครสวรรค์ กีฬาเพื่อมวลชน สี่จุด จุดศูนย์ โดยได้รับเกียรติจากนายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ได้เข้าร่วมการออกกำลังกายในครั้งนี้โดยในกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวงเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีคุณภาพทางร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญาและสร้างความสามัคคีมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยในชุมชนและระหว่างชุมชนโดยกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนนักเรียนนักศึกษาผู้นำท้องที่และภาคเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไปในการจัดโครงการได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากเทศบาลนครนครสวรรค์อำพลจับสอนทิพย์รายงาน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยการท่องเที่ยวกวางบินประเทศเวียดนามและสายการบินเจสตาร์แปซิฟิกแอร์ไลน์เวียดนามเตรียมเปิดเส้นทางบินตรงจังหวัดเชียงใหม่สู่จังหวัดกวางบินประเทศเวียดนามเริ่มเที่ยวปฐมฤกษ์สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอกเตอร์บุญทาชัยเลิศนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นายนพดลจีรภักดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นำนายโดงฮองฮาผู้อำนวยการการท่องเที่ยวจังหวัดกวางบินประเทศเวียดนามพร้อมด้วยผู้บริหารสายการบินเจสตาร์แปซิฟิกแอร์ไลน์และตัวแทนจากบริษัทนำเที่ยวชั้นนำจากจังหวัดกวางบินประเทศเวียดนามพบตัวแทนผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวโรงแรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแนะนำจังหวัดกวางบินและเตรียมเปิดเที่ยวบินตรงจากท่าอากาศยานนานาชาติดงเฮยจากจังหวัดกวางบินซึ่งอยู่ตอนกลางของเวียดนามสู่จังหวัดเชียงใหม่นับเป็นสายการบินแรกที่จะบินตรงจากเวียดนามสู่จังหวัดเชียงใหม่รัชตะสหชัยเสรีรายงาน
ยาวเป็นศอก
นายโสพลพงษ์เหตานุรักษ์นายอำเภอทับคล้อเปิดเผยถึงความภาคภูมิใจของชาวบ้านที่ใช้เวลาเกือบ สิบห้า ปีพลิกฟื้นพื้นที่ที่เคยเป็นภูเขาหัวโล้นให้กลับมาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่บริเวณป่าชุมชนบ้านเขาโล้นตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรส่งผลให้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวชมดอกกระเจียวบานในป่าชุมชนเขาโล้นซึ่งเป็นป่าธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติครอบคลุมเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ไร่โดยจุดที่พบดอกกระเจียวนั้นเป็นดอกกระเจียวยักษ์มีลำต้นและขนาดดอกใหญ่กว่าดอกกระเจียวที่อื่นๆชูช่อสีชมพูสีขาวสีม่วงและสีเขียวสลับเหลืองสวยงามกระจายปกคลุมพื้นที่ทั่วบริเวณของป่าชุมชนบ้านเขาโล้นสร้างความประทับใจในความสวยงามทางธรรมชาติกับผู้พบเห็นซึ่งขณะนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมากทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการขายของกินของฝากของที่ระลึก
ป่า เดียวนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจมาเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวบานสามารถสอบถามข้อมูลเส้นทางการเดินทาง
ลักษณะพิเศษกว่า ประมาณ
ได้ที่คุณธงเศรษฐกร
เกือบสอง นะครับ เขาโล้นมีลักษณะ
ประธานป่าชุมชนบ้านเขาโล้นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่เก้าหกเก้าสอง
พื้นที่ห้าร้อยไร่ มีพืชพันธุ์ไม้
สิทธิพจน์เกบุย
จำนวน
รายงาน
เป็นพืชพื้นถิ่น
นายไพบูลย์ ณ บุตรจอม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บท บูรณาการการบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร และเสนองานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงแรมสุโขทัยเทเชอร์ รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายประคองสายจันทร์ รักษาการผู้จัดการอพทสี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์เพื่ออพทได้นำแนวทางหลักเกณฑ์สภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก มาปรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานในพื้นที่พิเศษ เนื่องจากเป็นเกณฑ์ที่ช่วยยกระดับการพัฒนาการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนได้อย่างเป็นระบบ โดยแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องบริหารจัดการอย่างบูรณาการ และมองภาพรวมที่ครอบคลุมทั้งสี่มิติ คือ หนึ่ง การบริหารจัดการอย่างยั่งยืน สอง การเพิ่มผลประโยชน์และลดผลกระทบเชิงลบทางสังคมเศรษฐกิจแก่ชุมชนท้องถิ่นสาม การเพิ่มผลประโยชน์และลดผลกระทบทางลบทางวัฒนธรรมแก่ชุมชนและนักท่องเที่ยว และ สี่ การเพิ่มผลประโยชน์และลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งอพทสี่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำแนวทางหลักเกณฑ์สภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกมาประเมินแหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวน ยี่สิบสอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไป ทัศนาบัวคำ รายงาน นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ นายอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ได้สืบทราบมาว่าที่บ้านพักเลขที่ สี่ทับหนึ่งสองสี่ ซอย สิบเจ็ด ตะเคียนเตี้ย หมู่ที่สอง ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีการเปิดบ้านจำหน่ายยาเสพติดให้กับลูกค้าในพื้นที่ จึงสั่งการให้นายประพันธ์ ประทุมชมพู ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเสือราชินี และฝ่ายปกครอง ลงพื้นที่สืบสวนหาข่าว จนกระทั่งทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นมีการค้ายาเสพติดประเภทยาบ้าจริง เจ้าหน้าที่ทหารจึงใช้มาตรา สี่สิบสี่ นำกำลังฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบบ้านพักหลังดังกล่าว พบว่าภายในบ้านพักอาศัยเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด คน มีนางสาวพัชราพรทองสะพรั่ง อายุ สี่สิบ ปี อาชีพแม่บ้านโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา เห็นเจ้าหน้าที่ตรวจค้น ได้แต่นั่งก้มหน้าก้มตาทำอะไรไม่ถูก จากนั้นได้เดินเข้าไปในห้องหยิบยาบ้าจำนวน สามสิบ เม็ดที่ซุกซ่อนอยู่บริเวณชั้นวางผ้า ออกมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม นอกจากนี้ยังได้จับกุมลูกชายคนโตของนางสาวรัชดา อายุ สิบหก ปี แอบลักลอบเสพกัญชาบริเวณหลังบ้านอีกด้วย เบื้องต้นนางสาวรัชดาพรให้การอ้างว่ายาบ้าจำนวนดังกล่าวเป็นของนายวัดน้องชายแท้ๆ ซึ่งได้เอามาฝากไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้ โดยยอมรับว่าก่อนหน้าเคยค้ายาเสพติดจริง แต่หลังจากที่ได้สัญญากับลูกชายสามคนว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งนี้ด้วยความที่โชคร้าย ดันไปรับฝากยาบ้าของนายวัดน้องชาย สุดท้ายไม่รอดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจับกุมดังกล่าว สมชายโคล่ำแขก รายงาน ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสาลิกา พันเอกสุรินทร์ปรียานุภาพ รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดนครนายก เป็นประธานในการประชุมปรึกษาหารือ วางมาตรการและบูรณาการคลองมะเดื่อ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตอย่างปลอดภัย โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมปัญหาที่เกิดขึ้น จากการที่เจ้าหน้าที่ได้ออกสำรวจที่คลองมะเดื่อ ตั้งแต่คลองที่หนึ่งถึงคลองที่สาม พบว่ายังมีปัญหาเรื่องป้ายสัญลักษณ์บอกเตือนให้กับนักท่องเที่ยวถึงระดับน้ำที่สามารถลงเล่นน้ำได้ และเมื่อน้ำมีสีขุ่นออกสีน้ำตาลให้นักท่องเที่ยวรีบขึ้นมาจากน้ำ การจัดการระเบียบห้ามผู้ประกอบการนำแคร่ลงไปให้นักท่องเที่ยวนั่งดื่มกินในลำคลอง เนื่องจากจะทำให้เกิดความสกปรก เพราะว่าคลองมะเดื่อนั้นเป็นแหล่งต้นทาง และห้ามผู้ประกอบการสร้างสิ่งปลูกสร้างในเขตป่าไม้และอื่นๆที่ผิดกฎหมาย จากการที่เจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานได้ลงพื้นที่คลองมะเดื่อเข้าไปตรวจสอบและนำมาปรับปรุงแก้ไขปัญหาเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งมีป้ายบอกทางและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเมื่อเกิดปัญหาในคลองมะเดื่อ ส่วนผู้ประกอบการในคลองมะเดื่อเจ้าหน้าที่ได้เชิญมาพูดคุยถึงเรื่องต่างๆเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้คลองมะเดื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มีความปลอดภัยในอนาคต สมบัติเนินใหม่รายงาน ชาวบ้านตำบลขโมงร่วมกันล้อมจับจระเข้หนุ่มขนาดใหญ่สองตัว หลังจากหลุดจากฟาร์มซุกตัวอยู่ในแหล่งน้ำติดชุมชน หวั่นเกิดอันตรายแก่ชาวบ้าน ชาวบ้านตำบลขโมง อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีกว่า ยี่สิบ คน พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนนายถาวร จิระโสพลรักษ์ ประมงจังหวัดจันทบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานประมง เข้าช่วยกันล้อมจับจระเข้ยาวกว่า สอง เมตร ภายในคูน้ำสวนผลไม้ ห่างจากฟาร์มเพาะเลี้ยงประมาณ สามร้อย เมตร หลังจากหลุดออกมาซุกตัวจนมีชาวบ้านพบเห็น เกรงว่าจะเป็นอันตรายเนื่องจากอยู่ติดกับหมู่บ้าน โดยบริเวณจุดที่ชาวบ้านพบเห็นจระเข้ขนาดใหญ่ เป็นคูน้ำกว้างประมาณ สิบ เมตร ล้อมรอบแปลงปลูกลำไย เนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ อยู่ตรงข้ามวัดขโมง ขณะที่ชาวบ้านและนายละออได้ช่วยกันจับไปแล้วหนึ่งตัว ความยาวประมาณ สอง เมตร น้ำหนักกว่า สามสิบ กิโลกรัม อายุประมาณ สอง ปีเศษ ขณะจระเข้ตัวดังกล่าวนั้นกำลังกัดสุนัขของชาวบ้านภายในคูน้ำจนเสียชีวิต ซึ่งขณะนั้นพบว่ายังมีจระเข้อีกหนึ่งตัวอยู่บริเวณใกล้เคียงกันด้วยความมืดชาวบ้านจึงยกเลิกการติดตาม เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตราย จนกระทั่งมีคนมาพบเห็นจระเข้ตัวดังกล่าว ขึ้นมานอนอยู่ริมฝั่ง จึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนายละออเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ซึ่งขณะที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบ ก็พบกับจระเข้ตัวดังกล่าว ขึ้นมานอนอยู่ริมฝั่งสร้างความฮือฮาให้กับทั้งผู้สื่อข่าวและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เป็นอย่างมาก เนื่องจากจระเข้นั้นมีขนาดใหญ่ แต่ด้วยความตกใจผู้คน จระเข้จึงลงน้ำหายไปกระทั่งการเฝ้ารอผ่านไปนานกว่า สี่ ชั่วโมง จึงพบจระเข้ตัวเดิมโผล่หัวขึ้นมาอีกครั้ง ภายในก่อย่ามในคูน้ำใกล้กับจุดที่กระโดดลงน้ำจากการตรวจสอบพบว่าเป็นจระเข้เพศผู้อายุประมาณสี่ปีความยาวกว่าสองเมตรน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมขณะที่คนงานฟาร์มจระเข้ได้เข้ามาใช้เชือกทำการมัดอย่างแน่นหนาและเคลื่อนย้ายกลับเข้าฟาร์มตามเดิมปริญญาเกษราธิกุลรายงาน
ที่บริเวณท่าเทียบเรือประมงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีเรือประมงเข้าเทียบขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำสองลำ หรือเรือประมงอวนลากหรือเรือประมงอวนล้อมที่เดินทางฝ่าคลื่นแรงลมเข้ามาเทียบท่า ส่วนเรือประมงกว่า สามสิบ ลำจอดบริเวณท่าจอดเรือเพื่อเตรียมน้ำมันเครื่องทำการประมงเรืออวนปลาจาระเม็ดลงเรือสำหรับเรือประมงโชควันเฉลิม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือประมงอวนล้อม มีลูกเรือที่เป็นแรงงานต่างด้าวทำงานอยู่ในเรือจำนวน สามสิบห้า คน นำสินค้าสัตว์น้ำที่จับมาได้ขึ้นมาท่าส่งแพปลาและโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำ รวมทั้งแรงงานต่างด้าวที่ทำแพปลาท่าเทียบเรือประมงใหม่ที่อาศัยคัดแยกปลาให้กับเรือประมง ทุกคนทำงานอย่างตามปกติจากการสอบถามเจ้าของแพปลาหรือเจ้าของเรือประมงกรณีพรกแรงงานต่างด้าวที่ยืดเวลาออกไปอีก หก เดือนหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เพื่อที่จะจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวให้ถูกต้องตามกฎหมาย จะไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีผลบังคับใช้พรกในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป เจ้าของแพปลาและเจ้าของเรือประมงต่างยืนยันว่าหากผู้ประกอบการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย มันจะไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด ส่วนที่กระทบหนักก็จะเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายนายพดมวัวงามเจ้าของเรือประมงโชควันเฉลิม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือประมงอวนล้อม มีลูกเรือที่เป็นแรงงานต่างด้าวทำงานอยู่ในเรือจำนวน สามสิบห้า คนกล่าวว่า หลังจากที่ผู้ประกอบการได้ทำเอกสารถูกต้องตามที่ทางราชการกำหนดแล้วก็จะไม่มีปัญหาเลย ทั้งแรงงานต่างด้าวและผู้ประกอบการไม่มีปัญหาอะไร ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์รายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์การเรียนรู้ศึกษาวิทยาลัยควนกาหลงจังหวัดสตูล นายจักรพงษ์ทองเพชร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล เป็นประธานพิธีเปิดค่ายนักเรียน สเปโซจินิสแคมป์ สองพันสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล จัดให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก โรงเรียนในสังกัดสพพ.สตูล ที่มีผลการสอบโอเน็ตอยู่ในระดับสูง เพื่อพัฒนาการต่อยอดความที่มีอัจฉริยภาพ ด้านสติปัญญา สังคม และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขกิจกรรมค่ายนักเรียนสเปโซจินิสแคมป์ สองพันสิบเจ็ด เพื่อต้องการพัฒนาคุณภาพนักเรียนทั้งหมด หนึ่ นึ่งร้อยห้าสิบเก้า โรง ให้ตรงกับสภาพปัญหาอย่างแท้จริง สพพ.สตูลจึงนำผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต การประเมินผลการอ่านออกเขียนได้ สาม ปีย้อนหลัง ซึ่งเป็นข้อมูลยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดแบ่งโรงเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม คือ โรงเรียนกลุ่มเร่งพัฒนา ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีการสอบโอเน็ตอยู่ในระดับสูงจำนวน สามสิบสาม โรง โรงเรียนกลุ่มปกติจำนวน เก้าสิบสาม โรง โรงเรียนกลุ่มพัฒนาต่อยอดจำนวน สามสิบสาม โรง และดำเนินการพัฒนานักเรียนกลุ่มโรงเรียนที่จัดแบ่งให้นักเรียน โดยนักเรียนในโรงเรียนกลุ่มพัฒนาต่อยอดนำมาจัดกิจกรรมต่อยอดส่งเสริมอัจฉริยภาพเต็มตามศักยภาพ ส่วนนักเรียนในโรงเรียนกลุ่มปกติสนับสนุนสื่อส่งเสริมพัฒนาการต่อเนื่อง และนักเรียนโรงเรียนกลุ่มเร่งพัฒนาให้มีการทำแผนพัฒนาปรับพื้นฐานนักเรียน ความรู้ความสามารถให้เหมาะสมกับในระดับชั้นต่อไป ตามผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติพื้นฐานหรือ โอเน็ต หรือผลการประเมินการอ่านออกเขียนได้ เพื่อพัฒนานักเรียนของโรงเรียนกลุ่มเป้าหมาย ด้านภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และภาษาอังกฤษ ซึ่งการจัดค่ายโรงเรียน Special Genius Camp สองพันสิบเจ็ด จัดขึ้น สอง รุ่น รุ่นแรก หนึ่งร้อย คน และรุ่นที่สอง จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ละรุ่นใช้เวลาการเข้าค่าย สาม วัน กิจกรรมเป็นการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดความรู้ความสามารถนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และในรูปแบบสแตมป์ ศึกษาร่วมกัน กลุ่มสาระภาษาไทย กลุ่มสาระภาษาอังกฤษ และกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม เป็นกิจกรรมให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ ได้แสดงออกถึงความสามารถตามถนัดของตนเองอย่างเต็มที่ไปพร้อมๆกับความสนุกสนานและไม่เครียด นิตยาแสงมณีรายงาน ที่ห้องประชุมจันปิยะ สำนักงานเทศบาลตำบลลือเซาะ อำเภอลือเซาะ จังหวัดนราธิวาส นายรอมลี่หามิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาโดะ ประธานกลุ่มโรงเรียนนพเก้า อำเภอรือเซาะ สำนักงานพื้นที่ศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง ได้เปิดอบรมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสู่สถานศึกษา ซึ่งมีนางสาวอามีเนาะมานุ ศึกษานิเทศ และนางสาวมาลือบีบาเกาะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง ให้เกียรติมาร่วมงานเป็นวิทยากรในการบรรยาย โดยมีนายกรีธาแดงดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบรูกา เป็นผู้ประสานด้านสถานที่ สำหรับการอบรมในครั้งนี้ โดยกลุ่มโรงเรียนนพเก้า อำเภอรือเซาะ อาทิเช่นโรงเรียนบ้านยะบะ โรงเรียนบ้านบรูกา โรงเรียนบ้านกาโนะ โรงเรียนบ้านซามะฮิเล โรงเรียนบ้านลือเย โรงเรียนบ้านซาวอ โรงเรียนบ้านมือเล และโรงเรียนบ้านยียาเบาะ ซึ่งมีคณะครูเข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อยสิบแปด คน นายรอมศรีหามิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาโนะประธานกลุ่มโรงเรียนนพเก้า กล่าวว่า วัตถุประสงค์ในการอบรมในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาแต่ละโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจเพื่อที่จะยกระดับการศึกษาในการขับเคลื่อนระบบกระบวนการ พี แอล ซี หรือที่เรียกว่า Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสู่สถานศึกษามีประสิทธิภาพ ประพันธ์ฤทธิวงศ์รายงาน
วัดลำบัวลอย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชน สาธุชนทุกท่านให้ทราบว่าที่วัดมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสนิท หรือท่านพระครูวรเวชนิวิทย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย มีเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก เช่น พระสมเด็จ นางพญา และจระเข้รุ่นสอง เหรียญรุ่นต่างๆ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และ ยี่สิบสาม อีกหลายรุ่น จึงแจ้งมายังผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อให้ทราบโดยทั่วกัน โปรดติดต่อโดยตรงในการเช่าบูชากับรองเจ้าอาวาสวัดลำบัวลอย ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อสนิท ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สี่